ช่วงนี้เราคนหมายปองเราเยอะเนี่ยคนจ้องเราเยอะเนี่ยคนจ้องคนระวังไม่เหมือนกันนะ
เออ อืม
ฉะนั้นเราแต่งตัวเนี่ยทำให้มันกระฉับกระเฉงนิดนึง
อืม
เวลามันจะได้คล่องตัวจะออกอาวุธจะอะไรแล้วแต่จะบริกรรมคาถาจะปลุกพระไหว้เจ้าไหว้อะไรก็มีได้นั่นวันนี้เอาใจช่วยขอให้ อยู่รอดปลอดภัยแล้วกันน้องเลยนะ
สวัสดีครับมาพบกับช่องหรั่งพระนคร Official กับรายการ
เขย่าโซเชียลกับหลังเอิญ Total เครื่องมือช่างคุณภาพมีจำหน่ายทั่วโลกมากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบประเทศ
รับประกันคุณภาพสินค้านานหนึ่งปีเต็ม
Total Shop ศูนย์รวมเครื่องมือช่างมีจำหน่ายมากกว่า สามสิบเจ็ด สาขาและร้านค้าตัวแทนทั่วประเทศไทย
สะดุดแต่แผ่นสะดุด <laughs> Total นะครับมีแบต สี่สิบสอง โวลต์นะขุมพลังใหม่กำลังไฟแรงชั่วโมงการทำงานยาวนานมีขายตามออนไลน์และ Total Shop ทุกสาขาสายช่างเนี่ยเขาจะชอบเลยพี่แบตแบบใส่แล้วยาวๆใช้นานๆไม่ต้องชาร์จบ่อยนะฮะ
อืม
สี่สิบสอง โวลต์นะไปจับไปหาซื้อดูกันนะครับไปหาซื้อไปหาจับจองนะครับอ่ะวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม อี พี ที่แล้วเราเล่าถึงเรื่องของนโยบาย
นโยบาย
ของพี่เต้พระรามเจ็ดหรือพี่เต้มงคลกิจใช่ไหมอ่าของเราสุดๆอืม
ที่สุดที่สุดของที่สุด ครับผม แคนดิเดตนายกนะครับของเรานะครับวันนี้ตัดมาที่
กีฬาดีกว่า
วนๆมากีฬามั่งนะเปิดตัวช่วงปีนี้มาก็โหศึกวันลุมพินี
อ่าไปดูกีฬามีอะไรบ้าง อ่าเราชอบดูอยู่แล้วแหมมวยวัน
นะครับโอ้โหชอบดูแล้วผมชอบดูมวยแล้วสนุกนะครับโอ้จัดออกมาสนุก
แสงอาทิตย์ก็น้องเรารถถังก็พวกพวกกับเราเพื่อนเราโอ้ยมีหลายคนแก๊งพีเคพวกเสียเสียคงเสียแขก
อืมใช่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 พวกพวกกันหมดแล้วก็เชียร์แก๊งพีเค ตะวันฉายพระจันทร์ฉายทุกสิ่งอย่างเราเชียร์สนับสนุนนักมวยกีฬานักกีฬาไทยอยู่แล้วตัดนักกีฬา
อ่า ใช่แล้วพี่วันฉลองของเราด้วย
เอาพี่วันฉลองอีกเออพี่วันฉลองนิสัยดีมาก
แหมถ้าคนที่อยู่วันนะป่านนี้โอ้โห
อืมเขาเกิดเร็วไปนิดนึง
อืม
มวยนะครับวันลุมพินีนะครับโอ้ล่าสุดนะครับผมชอบคู่นี้อ่ะบุรุษเหล็กแห่งพม่า บุรุษเหล็กที่ไม่เคยโดนน็อกเลย ซอลินอูนะครับโอ้โห ตอนเขาใส่กับนาบิลเนี่ยอูนาบิลเตะจนเมื่อยนะเตะจนท้อเข่าจนท้อแท้เลยนะ ไม่สะเทือนเลยนะครับ วันนี้เจอกับวรพลนะครับโอ้โหเจอกันคู่นี้ซอลินอูนี่ก็หายไปนานเขาได้รับบาดเจ็บนะครับวันนี้กลับมาใหม่บุรุษเหล็กคนนี้ที่แบบร่างกายที่แกร่งมากนะครับเจอวรพลวรพลเนี่ยทักทายด้วยก้านคอ เตะก้านคอปั้งซอลินอูทำงี้ นี่
ไม่มีอะไร
ไม่ไม่มีอะไร ปั้ง ไม่มีอะไรนะครับอีกปั้งหนึ่งก็ ไม่มีอะไรนะครับพอโดนอีกปั้งก่อนจะโดนไปทำเงี้ย โป๊ะปุ๊บปั๊บหลับเลยโอ้โหบุรุษเหล็กกลายเป็นบุรุษหลับเลยครับเหลือเชื่อ
หลับ กลางอากาศหรือภาษาของค้นที่หยาบหยาบอย่างพวกเราก็ว่าหลับคาตีน
กลางอากาศโอ ย ไปโอ้
คือโดนปั้งเนี่ยมันหลับตรงนี้เลยอ่ะหลับหลับ
หลับ
แล้วค่อยลงไปนอน
ภาพตัดโอ้ใครจะไปเชื่อนะครับบุรุษเหล็กกลายเป็นบุรุษหลับนะผมสันนิษฐานอย่างนี้ คือตอนเขาโดนช่วงแรกเนี่ยเขาใส่อย่างนี้ ไม่เป็นไรที่ทีที่สองปั้งดึกๆไม่เป็นไร
ไม่ใช่เปล่าหรือเขาโดนแล้วเขามึนเมาก็เลยสายไม่หายมึน
อืมไม่เป็นไรแต่ทีที่สามเนี่ยเขาไปอย่างนี้ไง ไปคือเหมือนไปสั่นไปส่ายหัวผิดผิดเหลี่ยมผิดวิธีอ่ะพอส่ายอย่างงี้โป๊ะหลับเลยถ้าเขาส่ายอย่างงี้อาจจะรอดนะก็ตึ๊กๆแต่เขาไปอย่างงี้ปุ๊บหลับเลยโอ้ส่ายผิดนะครับโอ้
แล้วก็เตะแม่นด้วยนะสามดอกโดนทุกดอกเลย
บุลเหล็กกลายเป็นแบบ อ่าคู่นี้ก็มันนะฮะ อับดุลลาดายาคาเอฟนะครับแลมโบ้เล็กโอ้โหที่เขาว่าเก่งมากอับดุลลานี่มันเก่งมากเลยคือมันร้อนแรงมันรัสเซียสายเลือดนักสู้รัสเซียเก่งเก่งมากๆแต่ก็โดนแลมโบ้เล็กได้หมัดมวยเหมือนกล้วยปิ้งมองเราโบไง
โอ้ ย อืม
กดท้องสะล่วงเลยโอ้โหเป็นไงเสียของเสียทรงนะครับโอ้โหตอนนี้ตอนนี้แลมโบ้เล็กนี่กลายเป็นอีกชื่อหนึ่งที่แรงขึ้นมาเลย
แต่เขาบอกต้องการเจอนาบิลนี่
นี่นี่เมื่อการเนี่ยสยบไอ้ไอ้เจ้าอับดุลลาเนี่ยโอ้โหเก่งเก่งยังไงก็เนี่ยเว้ยมวยไทยเว้ยให้โธ่เขาว่ารัสเซียเก่งนะหลายคนเก่งเนี่ย ไอ้ตัวนี้ดีกว่าครับ อัสซาดุลลาอีมานกาซีเยฟเนี่ย
โอ้โห
ตัวนี้ร้อนแรงมากนะครับถีบ ถีบเขาเรียกถีบนะมิคาสกิ จึกเข้าไปกล้องธรณีไปเลยโอ้โหเก่งเก่งเก่งมันเก่งจริงๆชั่วโมงนี้เจ้าตัวนี้นะเก่งมากๆแล้วอยู่ในเวทเดียวกับ รถถังด้วย
จิตเมืองนนท์เราด้วย
โอ้โหแล้ววันเวลาถ้ามันเป็นไปได้ถ้าคู่นี้เจอกันเนี่ยผมบอกได้เลยว่าแบบ โอ้โหแต่ถามว่าใครจะหยุดเขาดีกว่าตอนนี้เขาเรียกปีศาจร้ายแห่งไฟเวทเลยนะตอนนี้ ผมก็อยากให้ปีศาจเนี่ยเจอรถถังจริง
รถถังก็มีฉายาว่าอะไร
อืม รถถัง The Iron Man ในแกร่งแกร่งยิ่งใหญ่
ไอรอน ปีศาจต้องเจอไอรอนแมน
ต้องเจอไอรอนปีศาจมันก็ต้องเจอฮีโร่แล้ววะ ไอ้คู่นี้เจอกันสนุกนะผมว่าสนุกถ้าโอ้อยากให้เจอคู่นี้โอ้โหมันเก่งจริงตอนนี้อัสซาดุลลาเก่งเก่งเก่งนะครับ
กูจะสูงขนาดนี้รถถังเตี้ยกว่าเลยนะ
สูง ไม่ซ้ำไม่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 อะไรไม่ใช่ประเด็นสูงต่ำไม่ใช่ประเด็นน้ำหนักเท่าวัดกันได้หมดนะครับโอ้ไม่ใช่ปัญหา
อื ม โอ้โห เออ
ส่วนสูงเนี่ยอาจจะโค่นได้ก็ได้อย่างรถถังนี่ก็ก็เตี้ยกว่าตลอดอยู่แล้ว ก็กดหล่นมาโดยตลอดอยู่แล้ว ก็อยากให้เจอนะครับก็ฝากถึงบางถังก็ทำร่างกายให้ดีนะครับอนาคตเจอตัวนี้ก็ฝากไว้ด้วยเชียร์อยู่แล้ว
อืม อืม
อนาคตได้เจอแน่ถ้าต่างคนต่างร้อนร้อนแรงภายในปีนี้อาจจะได้เจอถ้าเจอก็สนุกเลยครับ พูดถึงเรื่องมวยตัดมาดิ เอาอีกแล้วนะครับโอ้โหอำนาจลื่นเลิงนะครับอดีตแชมป์โลกอดีตคนคุกอดีตอดีตทุกอย่างเป็นอดีตหมดปัจจุบันนี้นะครับ โอ้โหนี่คือรอบที่เท่าไหร่แล้วนะรอบที่สี่แล้วนะครับกับชีวิตของเขานะครับหลุด เมาแล้วก็หลุดอีกแล้วนะครับ ถูกตำรวจจับใช้ มีดใช้อะไรเดินจ่อคอตัวเองไปกันใหญ่แล้วนะครับ ครั้งที่สี่แล้วนะครับเขาบอกอย่าให้มีครั้งที่ห้า ถูกจับแล้วก็ปล่อยมาขอโอกาสสังคมขออะไรทุกสิ่งทุกอย่างเรามองเนี่ยผมว่าน่าจะหลักๆนะผมเอาเมาแล้วใช่ดื่มแล้วใช่ดื่มแล้วเมาแล้วไปทำอย่างนั้นไปหลุดไปหลอนไปสร้างความ สร้างความรำคาญให้กับชาวบ้านนะครับแต่ว่าแต่ประเด็นที่ต้องเมาเนี่ยพี่ น่าสนใจผมว่าน่าจะมาจากปัญหาจิตใจนะครับ พอเห็นตอนตำรวจจับดูในสื่อดูในข่าวเขาบอกว่าตำรวจถามว่าเข้ามาบ้านเขาทำไมแบบนี้ทำไมทำอย่างนี้ทำไมเขาบอกว่าเขา ตามหาเมีย มันเหมือนว่าเรื่องเนี้ยมันยังอยู่ในจิตใจเขาอะซึ่งมันออกไปไม่ได้เขาเรียก move on ไม่ได้ยังวนอยู่แล้วมันก็หลอกหลอนอยู่แล้วมันก็ทำลาย บั่นทอนจิตใจบั่นทอนประสาทสุดท้ายเป็นอย่างเงี้ย สังคมก็โซเชียลก็กระหน่ำซ้ำเติมคนอย่างมึงหมาเคยกินขี้คนอย่างมึงใช้โอกาสเปลืองคนอย่างมึงอย่างนั้นอย่างนี้อย่างเงี้ยซ้ำเติมไปก็ไม่เกิดประโยชน์หรอกผมจะบอกให้ผมมองแบบกลางๆนะผิดว่าตามผิดอยู่แล้วทำผิดก็คือผิดแต่คือไปซ้ำเติมกันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรหรอก
อืม
ให้โอกาสกันนั่นแหละครับให้แล้วให้ให้โอกาสแต่ที่สุดแล้วเนี่ยถ้าเขายังปล่อยให้เขาเป็นอย่างเงี้ย ปัญหามันจะหนักกว่านี้ปัญหาอาชญากรรมมีแน่
คืออันเนี้ยทางตำรวจเนี่ยน่าจะแบบดูแลเขาหน่อยอย่างเช่นผมยกตัวอย่างว่าเขาเนี่ยลักษณะคือบ้าทำร้ายบ้าเกเร
อืม อืมใช่
บ้าแบบพอกินเหล้าแล้วควบคุมตัวเองไม่ได้ทำร้ายคนอะไรเงี้ยเราต้องมีมาตรการในการป้องกันเขาเพื่อ
อืม ให้มันหนักกว่านี้หน่อยเข้มงวดกว่านี้หน่อย
อย่าเพิ่งรอให้มันเกิดคดี
ใช่ใช่อย่าไปรอ
ถ้ามันเกิดคดีแล้วคนที่ถูกโดนไปแล้วเนี่ยมันเป็นประชาชนธรรมดามันอาเพราะว่าเขาขาดสติเราต้องบอกว่าเขาขาดสติเราต้องแบบช่วยจัดการเขาให้มัน
มัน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 ใช่ใช่ใช่ อืม อืม ให้มันให้มันให้มันรอบคอบกว่านี้ร่องวันไหนนี้หน่อยครับ
อยู่ในร่องในรอยอ่ะเออเพราะไม่จะไปปล่อยให้ประชาชนโดนไปก่อนแล้วให้มันเป็นคดีใช่ไหม
เราก็ได้แต่เป็นห่วงเป็นใยกันนะในฐานะพวกพ้องเพื่อนฝูงกันเห็นเป็นอย่างนี้แล้วมัน นะ
เพราะอย่างพวกผมก็ไม่รู้จะเป็นลากถูยังไงเพราะเราไม่มีกฎหมายอยู่ในมือเราไม่มีอำนาจอยู่ในมือแบบนั้นใช่ไหม
อืม ใช่ใช่ วันข้างหน้ากลัวจะหนักกว่านี้นะครับก็ผมเชื่อสังคมเขาก็ให้โอกาสอยู่แล้วแหละแต่เพียงแต่ว่า
อืม
ก็อยากให้นะ
อำนาจก็ต้องให้โอกาสตัวเองด้วยในการเข้าบำบัดอะไรแบบจริงจัง
ต้องให้โอกาสด้วยใช่ต้องเปลี่ยนต้องต้องพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆไม่ใช่ว่าขอโอกาสขอเปลี่ยนแต่ว่าตัวเองจิตใจไม่พร้อม
อืม
ไปทำจิตใจให้เข้มแข็งก่อน แล้วไอ้สุราเนี่ยมันจะทำอะไรคุณไม่ได้ ถ้าคุณดื่มสุราแล้วเป็นอย่างนี้ทุกคนเขาเป็นกันหมดแล้ว
อืม
เขาเป็นเขาดื่มเพราะความทุกข์นะเขาไม่ได้ดื่มเพราะความบันเทิงความอะไรเขาดื่มแล้วเป็นอย่างนี้มันไปโทษสุราอย่างเดียวก็ไม่ได้อยู่ทำสภาพจิตใจตัวเองให้เข้มแข็งแล้วกลับมาคุณเป็นคนมีฝีมืออำนาจ
อืม อืม
หลายคนเนี่ยแอลโอรสเคยบอกผมเขาอยากเป็นลูกศิษย์คุณ
อืม
แอลโอรสนี่สายบู hardcore นะเขายังอยากเป็นลูกศิษย์คุณในเชิงมวยของคุณเนี่ย
อืม
คุณมีฝีมือคุณเอาตรงนั้นกลับมาให้ได้เอาตัวตนคุณกลับมาได้ผมเป็นกำลังใจให้คุณผมไม่ซ้ำเติมใครละใครจะซ้ำเติมก็ซ้ำไปซ้ำเติมไปไม่เกิดประโยชน์ขึ้นมาคนเราล้มแล้วไปซ้ำไปซ้ำมันก็แย่ครับอีกก็คือให้โอกาสกันเนี่ยว่า ผมก็ไม่รู้ทำไงนะก็อยากให้กลับมาให้ได้แล้วกันอย่าให้มีครั้งที่ห้าแล้วกัน
อืม
เดี๋ยวกลัวอะไรมันจะบานปลายกว่านี้นะครับ พูดถึงเรื่องบูบูปะทะแล้วครับ
มานี่เลยคนนี้เลย
เป็นไปตามความคาดหมายนะครับเพียงแต่ว่าเขาผ่านพ้นปีไปได้นะครับพอเปิดปีมาใหม่ก็เรียบร้อยนะครับ
คนนี้กำลังฮอตใช่ไหม
ยังเจเยจังนะครับแรปเปอร์หนุ่มคนนี้นะครับ
อืม
โดนเช็คซะแล้วโดนเปิดซะแล้วที่พัทยา
เขาดังมากไหม
เขาจะดังอยู่ในวงการแรปเปอร์
อ่า
อะไรประมาณหนึ่งนะครับผมเป็นผมฟัง ผมนี่ผมผมฟังบอยแบนด์เกาหลี
อืมอืม
ผมก็ไม่ โดนเปิดซะแล้วนะครับยังเจนะครับหลังจากมีวิวาทะมากมายหลังจาก
แซมแลม
อ่าเขาเรียกซ้ำแลมไปอะไรมากมายผมกะแล้วสักวันต้องเป็นเยี่ยงนี้ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ครั้งนี้เกิดที่พัทยานะครับโดนเข้าไปเชื่อไหมผมเห็นคลิปแล้วเนี่ยผมจะหลุด
เฮ้ยอะไรหลุด
กางเกงหลุด
ทำไมอ่ะ
<laughs> กางเกงหลุดเป็นสไตล์แรปเปอร์หรือไงผมไม่รู้
เขาใส่ซะหลุดตูดมาเลยนะ
หลุดกลัวก็กลัวกางเกงก็จะหลุดนะครับโอ้โหแต่ที่เห็นเลยนี่ที่เห็นเลยเนี่ย สิบนิ้วพนมยกมือวันทา
เฮ้ยเขาตั้งการ์ดที่
เป็นการป้องกันตัว
ป้องกันตัว
มันเหมือนลักษณะเหมือนเป่าแคนเนี่ย โอ้โหถ้าเป็นถ้าเป็นในรูปแบบแรปเปอร์แบบยังเจผมไม่รู้นะครับแต่ถ้าเป็นรูปแบบที่โกนักเลงแล้วแต่ เสีย เสียเลยสิบนิ้วพนมยกมือวันทานี่คือจบ
พี่ไม่ได้เรียนมวยเดี๋ยวนี้มวยไทยมันมีรูปแบบตั้งการ์ดใหม่
เฮ้ยไหว้ครู เฮ้ย ไอ้ห่าเฮ้ยเราก็ดูมวยมาเยอะ เฮ้ยเขาปลุกของ เฮ้ยเราดูมวยมาเยอะทำไมเราลืมตรงนี้ได้วะ เขาบอกเขามีวิชาตีใหญ่วิชาคม
เออ
เฮ้ยเขาปลุกของ
ไม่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 โดนเลยรอดเลย
เออเว้ยเฮ้ย
จากจะโดนจะโดนไม่โดนเลยเออ
เอ้ยไม่โดนเลยจริงเว้ยเฮ้ยเออ
เออ โดนไหมโดนไหม
ไม่โดนนะครับ
เออรอดเลยฮะเป็นไง
พอหลัง พอหลังจากนั้นเขาออกมาทำคลิปอีกว่าเห็นไหมเขาไม่โดนอะไรเลย
เออ
หน้าตาไม่มีริ้วรอยหน้าหล่อเหมือนเดิมไม่โดน
เออ
ทำอะไรเขาไม่ได้
เออ
วิชายังอยู่นี่ไงปลุกของเอ้ยคิดไม่ได้วะโอ้โถเอ้ยเราก็ ไม่เสีย เฮ้ยไม่เสียนะเว้ยใครบอก
แล้วเขาไปเพราะอะไรอ่ะ
ใครบอกไปเพราะน่าเป็น จิมินะฮะ ข่าวมาอย่างนี้นะฮะเป็นจิมิ หลงเหลี่ยมจิมิอันนี้เขาเดี๋ยวเขารับไม่ได้นะครับ น้องมันบอกมันรับไม่ได้ยังเจว่าโดนจิมิล่อไป ล่อซื้อไป ไปกระทืบนะครับ เพียงแต่ว่าไม่โดนนะครับ โดนจิมิก็มีโอ้ยมีแชทอะไรอีกมากมายเราไม่อยากเอามาพูดอะไรมันก็นะแต่คือว่าแต่ก็ไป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 บอกว่าน้องเขาเนี่ยล่อเข้าไปนู่นนี่นู่นนี่พาเขาจัดฉากเซตฉากขึ้นมาล่อเขาให้มาโดนตามคลิปเนี่ยแต่ก็ทำอะไรเขาไม่ได้อยู่ดี ผมก็สงสัยเลย มาบางมุมก็มองโอ้ย ถ้าแบบนักเลงนะถึงขั้นสิบนิ้วพนมเนี่ย ใครที่ตามเรื่องเขาอยู่ ใครที่หมายปองเขาอยู่นะครับใครที่จ้องจะล่อเขาอยู่นะครับ ปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยครับปล่อยผ่านเนี่ยอย่าไปอะไรเขาเลยว่าดูทรงแล้วถ้าเขาสู้คนมันจะไม่เป็นลักษณะแบบนี้
ปล่อยปล่อย ปล่อย
ถ้าเขาสู้คนมันจะไม่เป็นเป็นลักษณะไม่สู้คนก็ต้องฮึดฮัดสู้ไม่สู้ได้ไม่ได้กูต้องสู้กูต้องบวก
คนคนคนอย่างอย่างเนี้ยมันลบเขาลบนะแต่เขาไม่ลบแบบนี้
อืม อืม
ไลฟ์สดเจอกันเลยดีกว่ามาเข้ากล้องมาคุยกัน
อ๋อไอ้เป็นงี้ ในจอ
เอาแค่ในจอพอ
ไม่เป็นอย่างนี้ ไอ้หรือเป็นไอ้อย่างที่ผมเคยพูดไว้เขาสดนะฮะยังเจเพียงแต่ว่าเขาอาจจะสดแต่ในตู้เย็น เนี่ยพอเขาออกมานอกตู้แล้วก็เป็นอย่างเนี้ยออกนอกตู้เย็นเขาก็เน่าก็เฉาอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอย่างนั้นอันนี้ไม่ได้ไปบูลลี่อะไรน้องมันแต่จริงๆแล้วถ้าเรามองหลายๆมุมสงสาร
อืมน่าจะมีปัญหาอยู่
จากวาทกรรมจากสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันคืออุทาหรณ์เลยนะการที่เราจะไปพูดอะไรในโซเชียลหรือไปท้าทายใครเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องตลกนะมันไปไหนเนี่ยมีโอกาสโดนเช็คบิลโดนเนี่ยโดนได้ตลอดทางโดนไปเรื่อยๆแล้วอีกอย่างไม่ได้บริการไม่ได้มีจักจิกโกสำไรคุ้มครองไม่ได้มีใครไม่มีใครเอาเนี่ยซวยมากนะผมจะบอกว่าไปไหนเสี่ยงอัตราเสี่ยงตีนเสี่ยงตีนสูง ไปมีเนี่ยก็ไปบอกน้องเขาไปไปบาร์ไปบอกน้องเขาเป็นสกอย
โอ้ย
โอ้เดี๋ยวก็ไปบูลลี่เขาอีกไปน้องไปไปบอกน้องเป็นสกอยล่อเขาไปนะครับแต่ล่าสุด
แต่แต่เราก็ตามสกอยไปนะ
แต่เราก็ตามนะเราก็หลงเหลี่ยมนะยังเจนะเราก็ไปหลงเหลี่ยมเข่าเขานะไปหลงเหลี่ยมแข้งนะบอกน้องเขาล่อไปเดินทืบนะครับ
<laughs> เออไปว่าไม่ได้ไม่ได้
แต่ที่รู้ๆมาตอนเนี้ยเขาว่าครอบครัวน้องเขาแจ้งความ
อืม
น้องเขายังเป็นเยาวชนนะฮะ
อืม
ภาคผู้เยาว์นะครับ
คือเขาเนี่ยโดนขนาดนี้ไปแล้วยาเจเขาจะไม่รู้สึกนิ่งๆนะเขาจะออกออกมาอีกเออออกมาแซมแลมอยู่
เฮ้ยไม่เป็นไร นี่เขาบอกเขามีนะ
โอ้โห
มีปูนนะไปไหนพกตลอด
โอ้โห
ไปไหนพกตลอดเพียงแต่ว่าวันนั้นนั่งเครื่องบิน
ไปเที่ยวพัทยาต้องนั่งเครื่องบินเหรอ
พกไป ใช่ระดับเขา
มีกรุงเทพพัทยาเนี่ยนะ
รถตู้ก็มีรถยนต์ก็มี
หรือว่าเขาจะนั่งจากอุดรไปพัทยา
อะไรจะอุดรก็ได้เขาเป็นปีศาจอุดรเนี่ย
เฮ้ย
เขานั่งรถเขาบอกนั่งเครื่องบินไม่สามารถพกปูนไปได้นะครับก็เลยแต่ปกติพกตลอดมีคนถามว่าแล้วพกในการลั่นไหม
อันน่ะ
เขาบอกมีหรือคนอย่างเขาจะไม่ลั่น เพราะว่าต้องลั่นเด้เพียงแต่ว่าไม่ได้พกโอ้ เฮ้ยแต่ผมเริ่มเชื่อเขาแล้วเริ่ม เริ่มเชื่อเรื่องวิชาอาคมเขาแล้วเนี่ยไอ้จากลักษณะเนี้ย ลักษณะสิบนิ้วพนมเนี่ยผมก็นึกว่าเขากลัว
เออมี
ผมก็นึกว่าเขากลัวลนลานยกมือไหว้ขอชีวิตอ๋อที่ไหนได้โหวิชาอาคมโอ้ยมันเป็นอย่างนี้นี่หว่านะครับโอ้โหน้องมันก็มีคนก็ยังทุกวันนี้ก็ยังมีคนหมายปองเขาอีก
เขาเขาบริกรรมคาถา อืม
มีคนจ้องยา ซีนำเขาเยอะผมก็นะ จะถึงเราไหมเนี่ย
ไม่ยังไม่เจ๊เอาได้ได้ให้ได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 ้ผัดกันผัดกัน
เฮ้ยเจ เฮ้ยยังเจ พี่ทำคอนเทนต์ทำรายการก็หา
เออ ได้หาได้ก็เพื่อความสุขของเจก็อนุญาตอนุญาต
ได้ได้แต่ไม่ เฮ้ยไม่เอา เจอย่าอย่าถึงพี่เลยว่าพี่ก็นะพี่ก็ทำมาหากินพี่ก็ทำ
แกแกไลฟ์สดเลยเฮ้ยเมื่อกี้ดูช่องหลังนะ
เอ้ย หลังไอ้ยานี่มึงแม่งไม่เฟี้ยว ถึงกูแน่เฮ้ยปล่อยผ่านเฮ้ยทำมาหากินพอไม่เอาแล้ว
คือก็เจ๊
ผมเนี่ยผ่านปล่อยผ่านนะเว้ยผมไม่อยากมีเรื่อง ถึงเพื่อนผมเนี่ย <laughs> อย่ารู้
ออกตรงกลางก่อนเลย
มีนะเว้ยนี่ มีตีนนะเว้ยมีตีนปืนนะเว้ยบอกไว้ก่อนนะเว้ยผมมีนะเพื่อนผมเยอะเลยปั่นๆกันเลยน้องไม่ได้ซีเรียสไม่ได้เนี่ย
มามา เจเล่นพวกพี่ได้พี่ให้ครับผัดกัน
ผมดูแล้วเป็นสไตล์ของเขาแหละเป็นสไตล์ของยังเจก็แหละก็แนวแนวนี้
ให้ เอวัดใหญ่
อ่าเขาเป็นสไตล์เขา
เอาพวกผมมากับพวกผมมา
ผมเขา
ยุ่งเลยนะ
ผมเป็นแชทเขา แชทของเขานะครับไม่รู้จริงหรือปลอมไม่รู้
อ่าแต่เราเอามาดูว่ามันไม่รู้จริงหรือปลอมนะอ่า
อ่าอ่านอ่านดูผมก็ตามตามข่าวอ่านอ่านดูเขาก็บอกว่า เนี่ยเขาอ่ะเขาใช้กับตลาดล่างนิว
อืม
เขาไปใช้กับตลาดล่างนิวเขาบอกว่าเนี่ยเขาอ่ะ ทำอะไรไม่ได้แล้วหากินกับเพลงแรปไม่ได้แล้วเพราะว่าเพลงเขาเนี่ยเพลงเขาจะเป็นเพลงแนวแก๊งสเตอร์
อืม
แต่ว่ามาโดนอย่างเงี้ยมันเสีย
<laughs>
ถ้าเขาทำเพลงแนวนี้มาคนก็ไม่เชื่อคนก็ล้อเขาแล้วตลาดบอกล้อแป๊บเดียว
เออ
<laughs> ตลาดล่างแสบ ตลาดล่างวดบัตรล้อแป๊บเดียวมาหางานให้หน่อยให้ตลาดล่างหางานหน่อยเป็นโมให้หน่อยเป็นไรหน่อยหางานแต่ว่าต้องจ่ายหนักหน่อยนะเพราะเขา engagement สูงเขานี่โนหนึ่งชั่วโมงนี้กระแสก็ดี อ้าวเพลงเขาจะเป็นผมก็ไม่ค่อยได้ฟังเพลงอะไรเขามากนะเป็นเพลงแนวแก๊งสเตอร์บูบัทะนู่นนี่นั่นแล้วมาโดน
แบบสิบหนึ่งยี่สิบฉันได้หมดอะไรเงี้ย
อะไรได้หมดแล้วก็มาหยิบสิบนิ้ววันทาก็หากินไม่ได้ดิพอแต่งเพลงมาคนก็ไม่เชื่อแล้วดิเออนี่เสียเสียเสียของ
เออ
ก็ทางที่ดีก็น้องก็เปลี่ยนปรับปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวก็อะไรไปเยอะ มีนะผมเห็นคนโตด้วยตีนก็มีเยอะแยะแต่บางคนมันไม่โตดิมันโดนตีนเข้าไปมันแค่กันไปเลยเดี๋ยวมันไปเลยดิสติสตังร่างกายไปเลย ปัญหาใหญ่นะยังเจนะตามข่าวจริงไม่จริงไม่รู้แต่เห็นตามข่าวที่เขาบอกว่าครอบครัวน้องเขาไปแจ้งความนั่นพรากผู้เยาว์นะ
ว่าคดีหนักนะ
พรากผู้เยาว์นะจะอธิบายให้ฟังนะ ไม่ต้องกระทำ ไม่ต้องไม่ต้องไปคือไม่ต้องไปซีเยอะไรแล้วแต่ พากเข้าไปจากพ่อแม่เขาก็เป็นคดีความแล้ว เฮ้ยติดคุกได้นะทำเป็นเล่นไปนะยังเจนะโถ่เอ้ย
คดีใหญ่นะ
อันนี้ก็เตือนเตือนกันนะกางเกงเนี่ย เปลี่ยนได้ก็เปลี่ยน
ไอ้
มัน
ไอ้นี่เขามันหลุดหลุด
ไม่ใช่มันหลวมเกินไปแล้วทีนี้เวลามันทำอะไรไม่ได้บางคนบอกนะคอมเมนต์บอกถ้ากางเกงไม่หลุดเนี่ยสองคนกระเด็น สวนได้อะโอกาสสวนมีที่กางเกงมันลังอะกางเกงมันหลุดตูดมันจะวิ่งก็ไม่ได้จะเตะก็ไม่ได้จะทำอะไรก็ไม่ได้ มันเป็นอย่างนี้กางเกงลำบากเลยเฮ้ยลองใส่แบบธรรมดาดู เผื่อทำอะไรเพราะช่วงเนี้ยเราคนหมายปองเราเยอะเนี่ยคนจ้องเราเยอะเนี่ยคนจ้องคนระวังไม่เหมือนกันนะ
เออ อืม
ฉะนั้นเราแต่งตัวเนี่ยทำให้มันกระฉับกระเฉงนิดนึง
อืม
เวลามันจะได้คล่องตัวจะออกอาวุธจะอะไรแล้วแต่จะบริกรรมคาถาจะปลุกพระไหว้เจ้าไหว้อะไรก็ จะได้นั่นวันนี้อะไรก็เอาใจช่วยขอให้ อยู่รอดปลอดภัยแล้วกันน้องเลยนะขอให้อยู่รอดปลอดภัยแล้วกันเพราะผมเห็นหลายหลายคนแล้วตามตามเรื่องเขาเยอะมาก จากวาจานะ ขอโทษได้ขอโทษไปแต่เขาเคยทำคลิปขอโทษนะ
อืม
ขอโทษแล้วผมจะปรับเปลี่ยนตัวเองแล้วครับผมจะไม่อะไรผมจะหยุดใช้หยุดอะไรปรับเปลี่ยนร่างกายว่าหลุดหลุดเยอะอะไรเขาก็เคยขอโทษแล้วแต่ว่าคำขอโทษบางทีทุกอย่างมันมันมีราคาที่ต้องจ่ายสิ่งที่คุณทำไปคุณก็ต้องรับผลของการกระทำเป็นอุทาหรณ์ไหมครับ ก็ใครให้อภัยได้ก็ให้อภัยน้องไปเถอะการให้อภัยนี่คือการให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแต่ใครให้ไม่ได้ก็
ไม่รู้ทำไง
ก็แล้วแต่จิตใจคนผมก็ไม่รู้ทำไงนะครับใครจะอะไรแล้วแต่ก็ น่าสงสารนะครับเห็นเวลาโดนมันก็นะ เวลาสดก็สดจริงๆเวลาสดก็สดจีเลยคำพูดสดอะสดปากเข่งระวังเข่งบาดปาก เหมือนปลาทูอะจะสดแค่ปากเข่งอะข้างล่างมันไม่นั่น สดโอ้ยอย่าเลยอย่าไปแนะนำสู้ๆครับอ่ะสู้ๆน้องเอ้ย พี่ก็ทำคอนเทนต์ไปเรื่อยเห็นข่าวก็มาทำนะครับ
อ่ะไปไหนต่อ
ข้างบ้านนะครับ
โอ้โห
หลังจากศึก ภาคล่าสุดนะครับที่กรณีพิพาทเรากับไอ้เหม็นนะครับข้างบ้านแล้วก็เราก็เก็บอะไรมาได้เยอะนู่นนี่ของเขาที่เขาทำตกทิ้งไว้หรือเขาหนีทับทิ้งเอาไว้แล้วก็ก็ไปเจอโทรศัพท์
อืม
ของฐานเหม็นคนหนึ่งนะครับเจอโทรศัพท์ฐานเหม็นคนหนึ่ง
คนนี้ถ้าอ่านคนนี้มีชีวิตอยู่ไหม
นี่รอดไปได้ก็ทิ้งทับนะหนีฐานเนี่ยรอดไปได้ฟึบก่อนหน้านี้ศึกคราวก่อนจำได้เราก็เก็บได้แต่นั่นคือผลดีของเรานั่นคือหลักฐานสำคัญเราเก็บโทรศัพท์เขาได้แล้วกดเข้าไปไปเห็นเขาใช้ทุ่นบึ้ม
อ๋อ อ่า
นั่นคือหลักฐานสำคัญเลยที่เราได้จากเขาเนี่ยด้วย
ไอ้พวกนี้ก็ถ่ายอย่างเดียวเลยนะไม่ได้
เออมันถ่ายเก็บการวางทุ่นบึ้มนั่นคือหลักฐานสำคัญที่เราเอ่อไปเอ่อไปไปไปต่อสู้กับเขาในศาลได้ อันเนี้ยก็เป็นหลักฐานที่ ไม่รู้สำคัญหรือเปล่าแต่มันเป็นอะไรที่ เหี้ยมาก เป็นอะไรที่ อัปปีจังไรเลยเดี๋ยวผมใช้คำนี้มึงเป็นทหารชายชาติทหารนะครับ ในคลิปนะครับในคลิปเนี่ยจากเพจ Army Military Force นะครับเพจของทหารไทยนะครับไปเจอคลิป คลิปของทหารคนนี้โพสต์ทหารเขมร สี่หมานะฮะ สี่หมานะครับสี่ท่อ พี วี ซี นะครับสี่เพื่อนทหารด้วยกันนะครับโอ้โห ใครอย่าไปเชื่อมึง มึงไปซีเยหมานี่มึงโอ้โหมึง
แล้วคือ ซี เอ หมาไม่พอ ซี เอ ท่อ พี วี ซี
อ่า
แล้วมึงก็ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปนะครับเก็บไว้ซีเยเพื่อนอะไรของมึงเละเทะไปหมดเลยคือคือมึงต้องวิปริตเพียงใดวะมึงต้องมึงต้องอัปมงคลขนาดไหนวะทหารของมึงมึงทำมึงทำไปได้ยังไงวะมึงจิตใจมึงวิปริตวิปลาสอะไรอย่างนี้วะโอ้โหมึง
ตัวเองเนี่ย คือมองหมาแล้วมีอารมณ์
เออโอ้โห
แล้วหมาก็น่าสงสาร
หมา เราดูแล้วแม่งแม่งเป็นคลิปที่อุบาทชาติชั่ว
ดีแล้วไม่ได้ดู
หลายคนแนะนำบอกอย่าไปดูมีคนแนะนำนะครับนี่มีคนแนะนำบอกอย่าไปดูอย่าไปดูอย่าไปดูอย่าไปเห็นดูแล้วมันติดมันอุจจาตาเราเห็นแล้วมัน
ผมไม่ไปดูหรอก
คือเราอาจจะ
วันนั้นอาจจะเป็นวันที่คุณหม่นหมองทั้งวันก็ได้
เออใช่เราอย่าไปดูแต่ว่ามันคือเรื่องจริงมันมันมีอย่างนี้ครับในเพจของ Army Military Force นะเขาลงไว้ไอ้ทหารคนนี้ปิดช่องปิดช่องทางโซเชียลแล้ว ตอนแรกเมียมันก็ไม่เชื่อ ไม่เชื่อเป็นไปไม่ได้มีจริง เอ ไอ นู่นนี่นู่นนี่บอกว่าทหารไทยเนี่ยโทษทหารไทยบอกใส่ร้ายเก็บโทรศัพท์ผัวเขาไปนู่นนี่นู่นนี่ไปยึดโทรศัพท์ผัวเขานู่นนี่นี่อะไรใส่ร้ายอะไรไม่จริงแต่ล่าสุดก็เห็นลบไปหมดละในช่องทางโซเชียลคือรับไม่ได้ เฮ้ยมึงกูเป็นเมียมึงเนี่ยกู กูจะบ้าเจอ
อันนี้มันคือไม่ปกติแล้วไม่ใช่คนปกติแล้ว
ไม่ปกติแล้วนะครับไม่ปกติเห็นวาทิตพูดอยู่ ว่าเคยมีแคมป์คนงานแถวบ้านเขาเป็นคน เชื้อชาติเนี้ยก็ชอบทำอะไรแบบเนี้ยเป็ดไก่ต้นกล้วย
แบบนี้อ่า
ต้นมะม่วงแข็งๆเนี่ยมึงก็เจาะรู มึงก็ซีเอได้อะแล้วจะเป็นคนจาก คอลเลกชันนี้เซตนี้เท่านั้นประเทศอื่นเขาไม่เป็นซึ่งมึงเป็นกันทั้งประเทศหรือเปล่าหรือไงยังไงใดๆไม่ทราบแต่มึงมีรสนิยมบ้าๆอย่างเงี้ย โอ้โหมึงนี่ก็ ตัดไปที่คลิปฐานไทยจำได้ไหม
อืม
ฐานไทยเวลาเจอ หมาเจอสุนัขเขาเอามาเลี้ยงอย่างดี
เออ
กินข้าวทำกับข้าวกินเลี้ยงกันเป็นเพื่อนรักเป็นเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกตัวเวนตะไลนี่โอ้โหมึงมึงนี่แม่ง โอ้ประเทศมึงอะไรมึงกูโอ้ยเห็นแล้วมัน มันเป็นเรื่องที่บัดสีบัดเถลิงนะเป็นเรื่องที่แบบโอ้โหคนดีๆไม่ทำคนไม่ทำบอกให้เลย ถ้าความเป็นคนมีความเป็นมนุษย์มีไม่ทำนี่มึงไม่ใช่แล้วเนี่ยมึงเป็นอย่างนี้เจอคราวหน้าเก็บกวาดไปให้หมดไอ้พวกนี้นะชอบปล่อยข่าวภาคสามภาคสามนะฝั่งบ้านนะท้าทายเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะมึงแม่ง เวนเอ้ยดู แม่งอัปมงคลจริงๆแม่งแสบจริงๆดู เห็นแล้วมันจะบ้าดูทุเรศทุลังจริง
นะมันก็ไม่ไหวนะอย่างนี้นะโอเคเขย่าโซเชียลตอนนี้ก็จะมาจบอยู่ที่ไอ้ไอ้ไอ้เรื่องอย่าไปดูเลยเอออย่าไปดูเลยนะผมว่ามันไร้สาระไอ้นี่มันก็แบบ
ไอ้ทหารอืม อืม อย่าไปดู รู้ว่ามันเป็นอย่างเงี้ยมันวิปริตมันวิปริตทหาร
วิปริต นะคนประเภทแบบนี้วิปริตนะ
ทุเรศที่ผายดูแม่งทำคนโอ้โห
เอาละครับ อี พี นี้หวังว่าทุกคนคงจะมันนะก็จะจบอี
ครับผม
พี นี้แต่เพียงเท่านี้แต่ก่อนจบนี่ฮะใครสนใจเครื่องมือ Total ก็สามารถไปหาดูหาซื้อกันได้นะครับตาม Total Shop ทุกสาขาหรือตามออนไลน์
คุณภาพครับผมราคาจับต้องได้ราคาย่อมเยาสินค้าคุณภาพมาก
ครับ ได้ นะครับแล้วเดี๋ยวมาติดตามเขย่าโซเชียล อี พี ต่อไปครั้งต่อไปว่าเราจะเล่าเรื่องอะไรกันนะครับสำหรับวันนี้ผมกับพี่เอิญขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ